ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายแฟนๆช่องลูกไส้หล่าแม่ย่าเลื่อนที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิงการใส่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำ นะครับซึ่งสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วๆนะครับผมเองนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากมีคนนะครับมาลักลอบขุดระบายน้ำ นะครับเข้ามาท่วมขังเขาจนเกิดความเสียหายนะครับเกิดความเสียหายนะครับเหมือนที่ผมได้นำเรียนนะครับในคลิป ที่ผ่านๆมานะครับเมื่อนี้นะครับจังได้ เอา ปั๊มนะครับเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งปั๊มกันนะครับมาใส่ในการ สูบน้ำนะครับสูบน้ำ นะครับ ตรงนี้นะครับผมถือเป็นแหล่งผลิตพลังงาน นะครับที่ใส่ในการหล่อเลี้ยงเกษตรกร หล่อเลี้ยงกสิกรรมนะครับในแปลงนานะครับผมติดตั้งไว้นะครับ4แผงนะครับเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองนะครับ ก็เฮ็ดขึ้นง่ายๆนะครับบ่ได้เชื่อมได้หยังนะครับ ฝังเสา เจาะเหล็ก ฝังเสาเจาะเหล็กเองนะครับใส่วิธีการ ขันน็อตขันสกรู นะครับ แทนการเชื่อมนะครับเพราะว่าผมเชื่อมบ่เป็นเชื่อมบ่เป็นก็ใส่วิธีการวัดคำนวณออกมา เจาะ นะครับเจาะน็อตเจาะสกรูนะครับประกอบขึ้นมาเป็นชุดครับประกอบขึ้นมาเป็นชุดนะครับเพราะว่าตรงนี้นี่บ่มีไฟนะครับขันจ้างเขาก็เสียเงินเสียทองหลาย นะครับก็จังว่าได้เฮ็ดเอาเองนะครับในส่วนของแผงนะครับเป็นแผง340วัตต์4แผงนะครับเป็นหยังต้องใส่4แผงนะครับจริงๆแล้วนะครับ ก็ติดตั้งไว้4แผงนะครับถ้าหากว่าอุปกรณ์ใดที่นำมาใส่นะครับอุปกรณ์ใดที่นำมาใส่ อาจสิต้องการไฟบ่หลายอาจสิใส่แผง1 2แผง3แผง4แผงก็แล้วแต่นะครับเฮาติดไว้เบื้องต้นคือ4แผงนะครับเป็นแหล่งพลังงานนะครับในการสิใส่ นะครับในไฮ่ในนานะครับแต่ว่าตัวนี้มือนี้นะครับ ผมได้มาติด ตั้งปั๊มสูบน้ำนะครับติดตั้งปั๊มสูบน้ำซึ่งปั๊มสูบน้ำก็ห่างจากโตแผงนะครับ ห่างจากตัวแผงอยู่ประมาณ20 เมตรนะครับนี่เป็นน้ำนะครับนี่เป็นน้ำซึ่ง ได้จากการสูบ2แผงนะครับ340วัตต์2แผงนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนนะครับ นี่คือจุดที่สูบนะครับ นี่คือจุดที่สูบ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ใส่ฝาครอบไว้นะฮะใส่ฝาครอบไว้ตะแกรงครอบอีกเครื่องนึง ตะแกรงครอบอีกเครื่องนึง นะครับบ่อยากโยกขึ้นมานะครับเดี๋ยว ครอบไว้ตรงนี้นะครับ ในการสูบน้ำ จริงๆจากโต๊ะเครื่องนะครับจากโต๊ะปั๊มแท้ๆนะปั๊มแท้ๆนะครับน้ำส่งออกประมาณขนาด1 นิ้วครึ่ง ครับแต่ว่าเฮามีข้อจำกัดก็คือเฮามีท่อ PE อยู่ขนาด1 นิ้วนะครับก็เลยได้มาแปลงรถ นะครับมาเบิ่งปริมาณน้ำนะครับ ในช่วงที่แดดจัดๆนะครับในช่วงที่แดดจัดๆปริมาณน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ความแรงของน้ำ ความแรงของน้ำก็ประมาณนี้ นะครับคาดว่าสูบไปเรื่อยๆนะครับ เบิดมื้อเบิดเว็น นะครับก็คิดว่าก็คงสิได้ ปริมาณน้ำพอสมควร นะฮะ หากว่าท่านใดสนอกสนใจนะครับที่อยากสอบถาม นะครับเรื่องของการติดตั้ง นะครับผมก็พอมีความรู้เล็กๆน้อยๆ นะครับพอสิแลกเปลี่ยนกับพี่กับน้องได้นะครับ ก็สอบถามมาได้ นะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็ขอยุติเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ